นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนวันนี้น้องวัวแก้วก็ มีนัดกับสาวอีกแล้วนะคะ สาวงามนะคะเป็นยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ของเชียงตุงนะคะข่าวสาวงามของเรานั่นเองนะคะ แต่ จะบอกพี่ๆดีไหมเนาะว่าสาวงามคนนั้น คือใครนะคะ ตอนนี้ก็น้องนัดเอาไว้แล้ว แล้วตอนนี้ก็คือถึงเวลาแล้วนะคะ ที่น้องวัวแก้วจะไปหาเขานะคะ นี่นะคะ ก็ ตอนนี้น้องก็มีนัดกับน้องวัวหองนั่นเองนะคะน้องวัวหองบ้านหนองอ้อนั่นเองนะคะ มันก็คือ ระยะทางที่น้องวัวแก้วจะกลับบ้านไหลกลางนั่นเองนะคะ หลังจากที่มาหาสาวบ้านฮะของเรานั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องบัวแก้วก็จะไปหาน้องวัวหอง บ้านหนองอ้อนะคะ ได้นัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่วันนี้น้องวัวแก้วจะไปหานะคะ ไม่รู้ว่า น้องวัวหองนั้นเขาจะทำอะไรอยู่นะคะ แต่น้องบัวแก้วต้องเรียกว่าพี่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นพี่ของน้องบัวแก้วนะคะ ต้องเรียกว่า พี่บัวหองบ้านหนองอ้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าพี่เขาจะทำอะไรอยู่นะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็กำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ จะเข้าไปแบบไม่รู้จักทางนะคะ เฮ้ยเข้าไปแล้วเนาะแต่ไม่รู้จักทางและก็ไม่เคยมาบ้านพี่เขาด้วย ถ้าน้องจำไม่ผิดคือบ้านนี้นะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ ต้องเลี้ยวไปอีกเนาะ นี่นะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ เมื่อวานคุณแม่ก็ได้บอกทางน้องบัวแก้วแล้วนะคะ ว่าให้มาทางนี้นะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนี่คือ บ้านหลังนี้เนาะ ใช่แล้วค่ะอุ้ย พี่เขาก็ มารออยู่ที่หน้าบ้านเลยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจ้า <laughs> มาคนเดียวเหรอคะ
นี่นะคะ ก็ได้มาเจอ ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ไปหาสาวบ้านท่าแล้วก็มาหาพี่แล้วก็
อ๋อ
ไปกลับต้องกลับไปบ้านอีก <laughs> นี่
ตอนนี้คือจากบ้านท้าอันนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อไปบ้านแฟนหรือว่า
ก็ตื่นแต่ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องไปถ่ายสาวบ้านฮะเพราะว่านัดเอาไว้นะคะ แล้วก็มาหาพี่อีกทีนึงนะคะ
อ๋อ
แล้ว พี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆจ้า
<laughs> อยู่เฉยๆ เดี๋ยวขอไปดูในบ้านนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้แต่มีเด็กนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราแค่ถ่ายผ่านๆเนาะ
อ๋อ โอเค ได้ได้มา
<laughs> นี่นะคะ วันนี้มาเจอพี่เขาพี่เขาใจดีมากเลยค่ะ <laughs> แต่เราก็เคยเจอกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เคยสั่งของ <laughs> ใช่
<laughs> เคยสั่งของจากน้องบัวแก้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็น้องบัวแก้วก็เคยเอามาส่งที่ถนนใหญ่นะคะ พี่เขาบอกไปเอานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอ
รู้จักบ้านได้ไงนี่
คุณเมื่อวานมาทางนี้ แล้วคุณแม่บอกว่าบ้านคือบ้านหลังนี้ต้องเลี้ยวแบบนี้น้องแม่คุณแม่บอก <laughs> น้องบัวแก้วยังไม่เคยมาบ้านพี่เขานะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคมาเลย
แต่ว่าเอ้ยพี่เขาบอกว่าทำไมมาถูกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ใช่
<laughs> นี่นะคะหู
ก็จะลบหน่อยนะคะ
เย็บผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เครื่องจักรอะไรคะเนี่ย
นี่ก็เป็นเครื่องจักรเย็บเสื้อค่ะ
ธรรมดาเครื่องเย็บธรรมดา
ธรรมดา นี่คือ
แล้วคือแบบพี่เย็บแบบไหนคะแบบเย็บใส่เองหรือว่า
จะเป็นลาย อ่ะ ได้ทุกอย่าง
ไม่มีคนมาแบบว่า สั่งให้เราตัดอะไรแบบนี้ไม่มีเหรอคะ
อ๋อ สั่งให้เราตัดอย่างนี้มันไม่มีนะแต่ถ้าเขาจะมาเย็บก็เขาเอาชุดมาไงแล้วก็เย็บเอา
เอาชุดมาเย็บอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่อะไรประมาณนี้
อืมแล้วคิดยังไงคะเวลาเขาเอาชุดมาเย็บนี่คิดราคาแบบไหนคะ
ก็แล้วแต่รูปแบบมันเนี่ยถ้ามันยากก็แพงหน่อยถ้าไม่ยากก็ถูกหน่อยอะไรประมาณนี้
แล้วแต่ อืมอ๋อค่ะ
แล้วแต่ที่เครื่องตกแต่งมันเยอะหรือน้อยอะไรประมาณนี้ใช่เขาเรียกว่าอะไรเออประมาณนั้นแหละ
<laughs> ตั้งแต่ นี่นะคะ ก็แล้วปกตินี่คือเราเย็บใส่เองใช่ไหมคะไม่ต้องไปเย็บที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่เย็บเอง
อืมเนี่ยเห็นคุณแม่มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะไม่เอาแต่เฮิร์นนิดหน่อย
เดี๋ยว
เออมามามา
<laughs> บอกว่าแม่ว่าเฮิร์นเขามีตังปุ่นเนว่ะเฮิร์นแม่เขามูหูจ้าเออเป็นแม่เสียวก้อนแสว่ะ
อ๋อ
เมลี่เหล็กกังอะ
อะ
เมลี่เหล็กกังอะ
ไม่ที่ไหนกันนะ
อ๋อ
อ๋อหูจักเออ
อ๋อ
เขาเกี่ยวเขาจ้า
ใจอ๋อใจอ๋อ
อ๋อ
นี่นะคะเป็นเต้กอกันนี่มั้ยจ้าอีแม่ว่าบอกว่าอ๋อโอโกวาเสเป็นเต้กอกันอุ้มหูเนกาว่ะ
แล้วแต่ก่อนก็น่ะ
นี่นะคะทักทายแม่น้องบัวหองนั่นเองนะคะ นี่นะคะ
ซื้อ เอาคนเดียวกันนะ
นะคะตอนนี้
ค่ะ
เราสองคนก็
กำลังจะเดินชมรอบๆบ้านนะคะแต่ต้องขออภัยหน่อยนะคะคือก็อัดรบนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแบบธรรมชาติแบบนั้นแหละค่ะ
ยังไม่เรียบร้อยหมดนะคะบ้านก็ ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะจะบนบ้านหรือว่า
ไปในครัวก่อนก็ได้ค่ะไปในครัวแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านก็ได้ค่ะไปในครัวครัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะ ครัวต้องเอารองเท้าทางนี้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะไปเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้พี่บัวหองเขาก็จะพาไปดูในครัวทำไมพี่บ้านพี่บัวหองมีรถเยอะขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โอ้ไม่เยอะนิดเดียวก็ของที่เขาบ้างอะไรเงี้ยมันหลาย
แบ่งให้น้องไปใช้ที่บ้านสักคันสิคะ
ได้ไอ้แม่ แม่
ไปซิกันเลย
แม่หนีเลยไอ้
แม่หนีเลย
ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเนาะหนีเลยนะ
แม่หนีไปเลย อันนี้คือครัวของพี่บัวหองเหรอคะ
อันนี้คือห้องน้ำค่ะ
ก็ว่าทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ขนาดห้องน้ำเขายังสวยขนาดนี้นะคะเนี่ย
นี่ โอ้โห
ดูสิคะ ตกแต่งซะเลยค่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวขอไปดูในครัวนิดนึงนะคะ
พูดไม่ถูกเลยอะ ค่ะมาได้ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ
อุ้ย
ในครัว
ห้องครัวค่ะแต่ก็รกๆหน่อยนะคะก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ
อ๋อคือจะทำครัวใหม่ใช่ไหมคะพี่
คือจะทำไหมก็อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำค่ะ
อืม แล้วอันนี้คือไปทางไหนคะเนี่ยไปไหนคะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ ที่เราดังไฟเราเขาเรียกว่าอะไร
สุมไพร
สุมไฟแบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ข้างในก็จะเก็บอะไรต่าง
นี่นะคะ ก็จะเห็นวิวทุ่งนาเลยนะคะ
ๆใช่แล้วค่ะถ้าเวลาตอนเช้านะคือ อะไรแถวๆเนี้ยเป็นหมอกหมดสวยมาก
บอกว่าโอ้พี่ก็ถ่ายตรงนี้ก็ได้แบบว่าทำกับข้าวตรงนี้อะไรเงี้ย
โอ้ถ่ายบ่อยแล้วอะ ถ่ายบ่อยแล้ว <laughs> ใช่
เหรอคะ <laughs> ก็ทำแบบถ่ายแบบชีวิตประจำวันของเราอะไรแบบนี้ค่ะนี่นะคะในครัวของพี่เขาก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ ประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวผมล้มแล้วน้อง
ตอนต่อ
ค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูบนบ้านค่ะยังไม่เคยมีใครขึ้นไปหรือว่ามีคะ
โอ้ยไม่มีใครขึ้นเลยมีน้องคนเดียวนี่จริง
จริงเหรอคะ แหม
ไปเลยมามา
เดี๋ยวน้องจะขอขึ้นบ้านพี่เขา
ใช่แล้วค่ะ มาเลยมาเลย
จะขอขึ้นไปบนบ้านพี่เขานะคะ วันนี้นี่มาบ้านพี่เขานี่เฮฮามากเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ
พี่เป็นคนเดินเดียว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะโอ้สูงมากเลยค่ะพี่
มันไรมันแบบสูงอ่ะ
โอ้ สูงมากๆเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะอันนี้คือยังทำไม่เสร็จใช่ไหมคะพี่
ยังเลยค่ะก็อันนี้ก็เพิ่งจะสาบไปไม่นานนี่เองทำทีละนิดทีละหน่อยถ้ามีตังค์ค่อยทำอีกอะไรอย่างนี้
โอ้ <laughs> ถ้ามี
7 ปีแล้วนะยังไม่เสร็จเลยนี่7 7 8ปี
ถ้าว่าใครจะมาเป็นลูกเขยที่นี่นี่คงจะต้อง มาทำบ้านให้ก่อน <laughs> อย่างแรก <laughs> นี่นะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศในบ้านของพี่บัวหองนะเดี๋ยวขอไปดูข้างนอกนิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้ได้ได้มาเลยมาเลย
นี่นะคะโอ้ เห็นวิวเยอะเลยค่ะ
เห็นอยู่แต่มันบ้านมันเยอะหน่อยเนาะก็จะไม่ค่อยเห็นหมด
ค่ะ นี่นะคะมีวิวถนนด้วยไหมคะพี่
<laughs> มี ถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้ก็จะเห็นถนนนิดนึง
นี่นะคะ นี่นะคะนี่ก็คือวิว
ใช่แล้วค่ะ
ที่ บ้านของพี่บัวหองของเรานั่นเองนะคะพี่บัวหองคนงามใจดีมากเลย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวลอยเดี๋ยวพี่ลอยแล้วดิ
นี่นะคะนี่ขนาดเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะเนี่ยแบบเป็นทางการนี่
ใช่ยังแบบคุยกันเก่งอยู่เนาะคุยกันได้อยู่ไหม
ถ้าต่อไปนี่จะเป็นยังไงคะ
<laughs>
นี่นะคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บัวหองมากๆเลยนะคะที่
ค่ะ
พาชมในบ้านแล้วก็รอบๆบ้านแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันข้างล่างดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
นี่นะคะตอนนี้หลังจากที่น้องบัวแก้วขึ้นไป เดินชมรอบๆบ้านพี่เขาแล้วน้องบัวแก้วก็คงต้องขอลากลับบ้านก่อนแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
<coughs> พี่ฝากช่องพี่สักนิดนึงสิคะ
ค่ะก็ขอฝากพี่ FC ทุกท่านนะคะติดตามช่องน้องโบของเชียงตุงด้วยนะคะค่ะก็
<laughs>
จะปิดคลิปแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าว่าชอบคลิปที่น้องบัวแก้วมาหาพี่บัวหองแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะถ้าหากว่าชอบแบบนี้น้องบัวแก้วก็จะมาหาพี่บัวหอง บ่อยๆนะคะ
ได้เลยค่ะมาบ่อยโอ้มาทุกวันก็ได้
จริงเหรอคะ
จริงจริง
แบบนี้
จะได้มีเพื่อนคุยเนาะ <laughs> พี่ก็อยู่บ้านเฉย
<laughs> นี่นะคะ ก็ต้องขอลาแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย